คนถามกันมาเหมือนเดิม เช่นเคย ผมจะทำคอนเทนต์ให้ความรู้เกี่ยวกับในสิ่งที่หลาย ๆ คนถามมานะครับ แล้วก็พยายามจะครอบคลุมนะ บางคนไม่ได้ถามไม่กล้าถามมา ผมก็จะดูให้นะคอนเทนต์ความรู้นะครับผม แต่วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือฟิล์มกันรอย คนบอกว่าฟิล์มกันรอยทำไมมันมีทั้งอายุการใช้งาน มีทั้งเกรดของฟิล์มกันรอยทำไมมันมีหลาย ๆ อย่างจังต้องเลือกใช้รุ่นไหนดี ส่วนใหญ่แล้วร้าน Impressprotectionfilm เลือกฟิล์มมาให้ลูกค้าเนี่ยคือ 1 ต้องมีคุณภาพ 2 ต้องไม่ทำให้รถลูกค้าเนี่ยเสื่อมสภาพ อันเนี้ยแน่นอนต้องคุยกันให้เข้าใจ ต้องคุยกันให้ตรงประเด็นว่า ส่วนไหนที่ติดตั้งไปแล้ว โอกาสที่สีจะหลุดจะลอกมันจะเกิดขึ้นได้บ้าง อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆ เพราะว่าบางคันนะครับมีชุดแต่งเสริมเข้ามา เป็นชุดแต่งของสำนักอื่นก็ตาม บางทีชุดแต่งชุดนั้นนะครับมันไม่ใช่เหล็กมันเป็นแค่ไฟเบอร์ ซึ่งส่วนใหญ่เขาเป็นไฟเบอร์กันหมดแหละครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะ maintenance ฟิล์มหรือในการที่เราจะติดตั้งฟิล์มเนี่ยมันก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับที่สีจะหลุด แต่เราต้องบอกลูกค้าก่อนว่าจุดไหนที่ปลอดภัย ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะติดตรงนี้ดีไหมยินดีให้คำปรึกษาก่อนติดตั้งปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย